ขึ้นแล้วไหม
เร็ว
โอ้ย
ขึ้นแล้ว
โอ้ย
เอาใหญ่เว้ยเอาใหญ่เว้ย้
โอ ย แกมาดิ
มาดิครับ
แกมาดิ มันคืออะไร
โอ้ย นอนแก้แค้นนะแล้วเว้ย
โอ้ย มันคือตัวอะไร มาครับหลังจากติดฝนไปพักใหญ่ครับผม เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ครับ
เหมือนจะเห็น เขาเรียกว่าอะไรความหวังของเราครับผมแสงสว่างมานะฮะไปลุยกันครับไปช่วงนี้ โอ้ยเอาเลยอ่ะโอ้ยลงเอาเลยอ่ะ
โอ้ย
อะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แข็งครับ แข็งไหม
ไม่น่าครับกดแรงมาก
แย้มแย้ม
หมายนี้โดนป้ายยาแล้วค้รับผม
โอ ยโอ้ย โอ้ยต้อนรับอย่างดี
ลาบครับลาบ
<laughs> โอ้
น่าจะเข้มบางใหญ่ฮะแก้มบางใหญ่แล้ว
น่าจะแก้มบางครับ
โอ้ยอะไรวันนี้
โอ้ยโดนกันแล้วครับ หมายแรกเอาเลยอะโอ้ยยอต้อนรับอย่างดี อย่าหลุดก็พอครับ
ของผมหางแข็ง
อันนี้มันไปหรือมันติดกองวะเนี่ย
พาพัดกองเลยไหมอ่ะ
พาดกองแล้วไหมอ่ะ
น่าจะพาพัดกองนะ
โอ้มานั่นนี่
วิ่งนาน เดี๋ยวไปชงให้ ใจด้วยตัวนี้
โอ้ใหญ่ครับ
หรือว่าเก๋า
หรือว่าเก๋าพี่ตอง
มานอนรูแล้ว
เอ้ย โอ้อันนี้ขังแข็งยกเอวเหรอ โอ้ของจริงครับ เดี๋ยวต้อง
เชื้อเพียบ
เชื่อพี่ไหม
ครับเชื้อแน่นเลยเชียว้
โอ
น่าจะ
บอกแล้ว
พาพาดกองแล้ว
น่าจะพลาดกองแล้ว
ว่าไต่พามาไม้โหด
โหดมาก
บอกแล้วว่าไต่พามาไม้โหด
น่าจะพาเข้ารูแล้ว
ใช่ครับ สาย 0.8 พอนุ่ม ออกมาหน่อย อุ้ยหลุดหรือเปล่า ดังกึ๊บ
ทำไมมันรู้สึกวืดอย่างนั้น
ทำไมมันกึ๊บอ่ะ โอ้ยยอ
ไปเลยไต่ไปเลย ไปเลยไปเลย
เธอทำอะไรกับเหยื่อฉันล่ะ
เหยื่อหมาน
นี่มันเหยื่อไตเลยนะเว้ย มึงดูถูกว่ะ
แต่เอามีเยอะ
ไอ้ยอ
ไม่ยอมออก ไม่ยอมออกเลย
เข้ารูจริงๆอยู่บนยอด
ยอดเลยครับ
ครับ
เอาโดนเก่าแล้วนะโดนเก่าแล้ว
ไอ้ยอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วไหม
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ย
เก๋าใหญ่เว้ยเก๋าใหญ่เว้ย้
โอ ย แกมาดิ
มาดิครับ
แกมาดิ มันคืออะไร
โอ้ย นอนแก้แค้นนะแล้วเว้ย
โอ้ย มันคือตัวอะไร โอ้ยหลุดออกมาครับ
เฮ้ยขึ้นเฉย
เฮ้ยมาเฉยว่ะ เหยื่อไตแล้วเว้ยอย่าเล่นอย่างนี้ หุยแก้มบาง
อุ้ย
โอ้แก้มบางใหญ่แก้มบางใหญ่แก้มบางใหญ่
บางใหญ่ มันไปพิงหินเนี่ย
เออวิ่งหินมันอาจจะพลาด โอ้แก้มบางใหญ่ครับ
ท้องแหก
ย้า
ท้องแหกเลยกู งัดออกจากหิน
โอ้ท้องแหกเลย
นี่คนจะได้ปลายังไงก็ได้ พี่เลยยังได้เลย
อย่าแล่นมันนั่นดิ
โอ้ติดหินยังได้ครับโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
Nice.
แต่ต้องแช่หน่อย
ดวงจะได้อะไรก็ได้
นะ ว้า
ไหนอ่ะ
เห็นไหมเรากดหน้าจอทีหนึ่ง
โอเค
มาครับโดนแล้วครับกว่าจะเอามันออกครับ
จบแผลที่ท้องนะครับ
เจอแหวนที่ท้องก่อน ลากออกจากกองครับผม
เข้ากองครับเข้ากอง
เยี่ยมเลยไต่สุดยอดขอบคุณครับ แต่ตองก็ดูหนังแข็งครับผมตัวนี้